อืม
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอวิธีการรักษาอาการบาดเจ็บและการฟื้นฟูจากอาการ Shoulder Dislocation and Subluxation ครับ โดยวิธีการรักษานะครับ ข้อ หนึ่ง จัดข้อต่อให้เข้าที่โดยเร็วที่สุดครับ ข้อ สอง ใช้ความเย็นประคบทันทีเมื่อลดเพื่อลดบวมและลดอาการปวด แล้วก็ลดการออกของเลือดครับ ข้อ สาม ดูแลตามหลัก อาร์ ไอ ซี อี ครับ ข้อ สี่ รีบนำส่งแพทย์ และใช้อุปกรณ์ยับยั้งข้อต่อ
โดยวิธีการตรวจดูนะครับ ให้ตรวจดูระบบไหลเวียนเลือดนะครับ และระบบประสาทนะครับ การหลุดครั้งแรกควรได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์นะครับ หากยังจัดข้อต่อยังไม่เข้าที่นะครับ ให้จำกัดการเคลื่อนไหวนะครับ ของส่วนที่หลุดนะครับ และพักการใช้งานนะครับ และคล้องแขนไว้นะครับ ใช้น้ำแข็งประคบก่อนส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ท่าแรกนะครับ shoulder press อย่างแรกนะครับ ให้นั่งพิงเบาะเก้าสิบ องศานะครับ เหยียดฝ่ามือออกไป ให้หันให้ไปทางด้านหน้าของลำตัวนะครับ แล้วก็เหยียดแขนให้ตึง เดี๋ยวจะให้ผู้ป่วยลองทำนะครับทำนี้นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าที่สองครับ ท่า dumbbell front raise อย่างแรกนะครับ ตั้งหลังตรง เก้าสิบ องศา แล้วก็ ยกดัมเบลไปข้างหน้า โดยความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้ทำสิบครั้งสามเซตนะครับ เริ่มครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ข้อควรระวังนะครับ ข้อหนึ่ง ไม่ใช้ดัมเบลหนักจนเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้ร่างกายเจ็บขึ้น ข้อสองนะครับ ควรให้หายก่อน ก่อนที่จะออกกำลังกาย เพราะจะทำให้บาดเจ็บมากกว่าเดิมครับ ขอบคุณครับ